สู่กระบวนการที่เรียกว่าวิกฤตถึงขั้นติดลบเศรษฐกิจไม่ดีแต่ก็ไม่ดีแต่ก็ยังดีกว่าช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา นั่นหมายความว่าตอนนี้ ฟันธงได้เลยคณะรัฐมนตรีนะฮะไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองใดๆก็ตามเสี่ยงคุกทุกรายก็ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวนะฮะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจเกี่ยวข้องกับเรื่องของปากท้องของพวกเราโดยตรง
อำเภอพนมไพรนะคะแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนเนี่ยมาพร้อมกันเนี่ยตรงนู้นสุดลูกหูลูกตา ถามหน่อยว่ายังจำกันได้ไหม ไหนมีใครรอเราเจอพรรคเพื่อไทยอยู่บ้างไหม วันนี้ค่ะพรรคเพื่อไทยมาทีมใหญ่นะคะมาเพื่อมาเจอพี่น้องทุกท่านนะที่นี้เพราะว่าอยากจะมาขอบคุณค่ะขอบคุณจากหัวใจนะคะที่พนมไพรที่นี้เราได้ปาร์ตี้ลิสต์เยอะที่สุดในประเทศไทยค่ะ และมากไปกว่านั้นนะคะสสจิราพรของเราค่ะก็ยังได้คะแนนมากที่สุดด้วยค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อย ดีใจมากๆที่ได้มาค่ะตั้งแต่ไทยรักไทยมาจนถึงเพื่อไทยเราก็พร้อมค่ะที่จะดูแลพี่น้องต่อไป รู้สึก
แล้วก็ยังพูดถึงประเด็นเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ตด้วยนะคะ บอกว่าปลายปีนี้แล้วเงิน
มีน้ำใช้อย่างสมบูรณ์นะครับเรื่องน้ำ เป็นประเด็นสำคัญในการทำเกษตรกรนะครับที่พวกท่านต้องการน้ำมีรัฐมนตรีชื่อน้ำแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องน้ำไม่มีปัญหาครับ
เออเป็นไง
วันนี้ไม่ใช่
อ๋อ
มีรัฐมนตรีชื่อน้ำแล้ว
มาแค่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องน้ำไม่มีปัญหาแน่นอนครับ
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นมายืนยัน
เกี่ยวกันด้วยเหรอฮะ
<laughs>
<laughs> เอาแต่ว่าอ่ะเรียกว่ากรอนมันพาไป
ค่ะ
ก็เป็นลีลาบนเว
คนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ
อ้าวนี่นะครับ ดูสภาพแม่ค้าแต่ละคนนะครับ
ตอแหล
ขายดิบขายดีจนไม่มีเวลาพักเลยนะครับ
ตอแหล
วันนี้มากี่โมง
เก้าโมงกว่าโว้ย
ขายได้เท่าไหร่
สองร้อยเจ็ดสิบ
วันนี้มากี่โมงครับ ป้านวลขาหมู ดอนเมือง มากี่โมงครับ
มาสิบเอ็ดโมง
ขายได้เท่าไหร่แล้วครับ
ขายได้หกร้อยกว่าบาทแล้ว
มีเกียรติมีสังกะสีมีกินมีใช้ แน่นอนครับ
เริ่มต้นนะฮะตั้งแต่วันที่สี่มิถุนายนที่ผ่านมาปรากฏว่านายชัย วัชรงค์นะครับโฆษกกระทรวง ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับที่ประชุม คณะรัฐมนตรีนะครับมีความเห็นชอบวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามสำนักงบประมาณเสนอเงินจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านเข้าไปฮะ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาท นะครับ โดยตั้งเป็นงบกลาง จ่ายค่าใช้จ่ายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ และเพิ่มศักยภาพของเศรษฐกิจ โดยมีแหล่งเงินจากการจัดเก็บรายได้เพิ่มเติมนะครับ ใน งบประมาณเพิ่มเติม หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับและเงินกู้เพื่อชดเชยการขาดดุลประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท สำหรับ จัดเตรียมงบประมาณครั้งนี้เป็นผลมาจากครม.เมื่อ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เห็นชอบในหลักการโครงการเติมเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต โดยใช้จ่ายจาก สาม แหล่ง ได้แก่ การบริหารงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาท การดำเนินการผ่านหน่วยงานภาครัฐจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสามร้อย ล้านบาท งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท ขณะที่ มติเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเห็นชอบแผนการคลังระยะกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ฉบับทบทวนครั้งที่สองประกอบกับ ตามปฏิทินงบประมาณฉบับเพิ่มเติมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กำหนดให้ครม.พิจารณาให้ความเห็นชอบนโยบายงบประมาณวงเงินงบประมาณและโครงสร้างงบประมาณเพิ่มเติมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้สำนักงานงบประมาณได้ประชุมหารือให้เป็นไปตามพรบวิธีการงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยงบประมาณ วงเงินงบเพิ่มเติมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีวัตถุประสงค์เพื่อดำเนินการตามมติ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับการดำเนินการโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาล โดยที่ประชุมกำหนดงบประมาณเพิ่มเติมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งแส สองหมื่นสองพัน ล้านบาท สลับงบกลาง รายการค่าใช้จ่ายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจโดยมีแหล่งเงินจากการจัดเก็บรายได้ที่เดิมไม่ได้กำหนดไว้จำนวน หนึ่งหมื่น ล้านบาทและเงินกู้ชดเชยการขาดดุลงบประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท สรุปง่ายๆรัฐบาลจะไปกู้ อีกแสนสอง นะครับและตอนนี้ก็เอาเงิน ผ่านครม.นะครับ เพื่อที่จะออกเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับก็จะมีคน สิบสี่จุดเก้าแปด ล้านคน จะได้เงิน นะครับแต่รัฐบาลจะไปทำการกู้เพิ่มเติม เรื่องนี้เราเคยคุยมาหลายรอบแล้ว นะครับว่าดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยมันทำไม่ได้ หนึ่ง ขัดต่อรัฐธรรมนูญ สอง ขัดต่อพรบวินัยการเงินการคลัง สาม ขัดต่อพรบเงินตรา แต่รัฐบาลเศรษฐาทวีสินโดยเฉพาะรัฐมนตรี ยืนยันผ่านงบประมาณไปรอบแรกแล้วนะครับ หลักการคราวนี้เข้าสู่รายละเอียดแล้ว ผมเรียนหุ้นส่วนนะ เมื่อไหร่ที่เขาทำ ผมยืนยันเลยไม่ต่างจากคดีจำนำข้าว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะเป็นคนแรกที่ต้องรับผิดชอบสองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ และสาม คณะรัฐมนตรีทุกคน จะต้องรับผิดชอบ ทั้งคดีแพ่งและคดีอาญา เพราะในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยการจะเอาเงินมาแจกได้ประเทศต้องเข้าสู่สภาวะวิกฤต ยกตัวอย่างเช่นสถานการณ์โควิด สิบเก้า เท่านั้น นะครับ ถ้าไม่วิกฤตถึงขนาดนั้นไม่สามารถจะนำเงินมาแจกให้กับประชาชนได้เพราะ ป้องกันนักการเมืองพรรคการเมืองเอาเงินภาษีของประชาชนไปกู้มา และเอามาแจกและบอกว่าเป็นผลประโยชน์ทางการเมืองพวกเขาเป็นคนเอามาแจกให้ ซึ่งนักการเมืองพรรคการเมืองทำอย่างนี้มาหลายยุคหลายสมัย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นต้นมาในยุคทักษิณชินวัตรก็เลยมีการเขียนรัฐธรรมนูญไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะดังกล่าว ปัจจุบัน สถานการณ์ของประเทศไทยโดยเฉพาะ จี ดี พี อยู่ที่ สองจุดสี่ห้า นะครับ ซึ่งไม่ได้เข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าวิกฤตถึงขั้นติดลบเศรษฐกิจไม่ดี แต่ก็ไม่ดีแต่ก็ยังดีกว่าช่วงโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา นั่นหมายความว่าตอนนี้ ฟันธงได้เลยคณะรัฐมนตรีนะฮะไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองใดๆก็ตามเสี่ยงคุกทุกรายขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ชาวไทยเทิดทูนรัชกาลที่สิบของไทย ทรงมีพระปรีชา เหนือกว่ากษัตริย์ชาติใด อาองค์ล้นเกล้าเผ่าไทยเป็นศูนย์รวมใจ ชาวไทยทุกนาม สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ดีพร้อมสมบูรณ์ที่สุดแห่งแดนสยาม พระเมตตาเปี่ยมล้น ปวงชนยกย่องลือนาม ให้เป็นหนึ่งในสยามที่สง่างามด้วยบารมี ยี่สิบแปดกรกฎาคมวันเฉลิมพระชนพรรษา ชาวไทยทั่วลาเปี่ยมสุขเกษมเปรมปรี ถวยราชชื่นใจ ไพรฟ้าประชาสุขี ในหลวงที่สิบองค์นี้ ทำดีตามรอยพ่อไทย สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทยทรงพระ เจริญ สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย ทรงพระเจริญ